สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้า อากาศข้างนอกประมาณ สิบเจ็ด องศานะฮะ ผมก็ ตื่นมาหยิบมือถืออ่านข่าวก่อนเลย อันดับแรกนะฮะ ก็เจออยู่ข่าวข่าวหนึ่งนะฮะว่า อ้าว ลูกหนี้บัตรเครดิตโชคดีแล้วนะฮะ กรมบังคับคดีนะครับ เปิดโครงการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะฮะให้กับลูกหนี้บัตรเครดิตทั้งหลายนะฮะ ในการที่จะ ให้กรมบังคับคดีมาเป็นตัวกลางในการ คุยกับเจ้าหนี้ทั้งหลายนะฮะ ว่าเออจะช่วยลูกหนี้อย่างไรนะครับ แล้วก็ กรมบังคับคดีเขาก็คุยมานะว่าเขาประสบความสำเร็จมาแล้วกี่ครั้ง มีลูกหนี้ทั้งหมดกี่รายที่สำเร็จหรืออะไรก็ตามนะ เขาก็พูดของเขาไป แต่ผมก็จะบอกความจริงว่านะฮะ ผมเองเนี่ยนะครับ เคยไปไกล่เกลี่ยเคสประเภทนี้ให้ลูกค้าผม นะ มันไม่ใช่การไกล่เกลี่ยนะ <laughs> มันไม่ใช่การไกล่เกลี่ยเลย ก็คือว่า เขาเนี่ย จะมีโครงการกำหนดวันออกมาเลยนะครับ ว่า สมมติบัตรธนาคาร เอ บี ซี นะ จะกำหนดวันไกล่เกลี่ยวัน ที่ สิบห้า มกราถึง สามสิบ มกราอะไรเงี้ย มีโครงการ นะครับ คุณต้องให้คำตอบภายใน สามสิบห้า วันนี้ คำตอบเช่นนะ คุณเป็นหนี้บัตรเครดิต วงเงินสัก สี่แสน นะครับ แล้วก็ มีดอกเบี้ยสักแสนหนึ่งนะฮะ เจ้าหนี้จะบอกว่าเราลดให้ เหลือ สามแสนห้าหมื่น ผ่อนชำระหนึ่งงวด นะครับ หรือถ้าไม่ไหว สามแสนห้าหมื่น สามแสนแปดหมื่น ผ่อนชำระสามงวด งวดละเดือน นะครับ หรือ สี่แสน ผ่อนชำระ หกงวด แบบนี้เป็นต้น นี่คือการไกล่เกลี่ยที่ผมเคยเจอมา <laughs> นี่คือการไกล่เกลี่ยที่ผมเคยเจอมา แต่ว่าตอนนี้ ที่กรมบังคับคดีเปิด โครงการนี้ใหม่ล่าสุด ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าที่ผ่านมาผมเคยเจอแบบนี้ นะครับ มันไม่ใช่การไกล่เกลี่ยแบบผ่อนชำระที่ลูกหนี้ผ่อนไหว นะครับ เช่นลูกหนี้เป็นหนี้อยู่ สี่แสน บาท นะครับ บอกว่าขอผ่อนชำระ เอ่อ เดือนละนะครับ เดือนละ ห้าพัน นะ เอ่อ ได้ไหม ขอผ่อนจนกว่าจะจบอาจจะห้าปี ค่อยๆขยับขึ้นไป ถ้ามีการไกล่เกลี่ยลักษณะแบบนี้ผมถือว่า โอเคและดีมาก เพราะว่าเป็นการไกล่เกลี่ย และให้จ่ายหนี้ตามกำลังความสามารถของลูกหนี้จริงๆนะครับ แบบนี้ถือว่ากรมบังคับคดี ทำงานได้สุดยอดและดีเยี่ยมนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาที่ผมเจอเนี่ยเป็นการไกล่เกลี่ยแบบ ทีเดียวจบนะ ซึ่งมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก แต่ลูกค้าผมเนี่ยทำได้นะ เพราะว่าเตรียมพร้อมมาแล้ว แต่ว่าลองดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปเป็น รายละเอียดข่าวแล้วกันนะฮะ นะครับสำหรับข่าวนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์มติชนนะฮะเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะ รีบอ่านเลยนะใครเป็นหนี้บัตรเครดิตกรมบังคับคดีมีช่องทางลดภาระช่วงโควิดนะนะ นะครับเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับคุณอรัญญาทองน้ำตะโกนะฮะอธิบดีกรมบังคับคดีนะครับเขาบอกว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดเนี่ยทำให้ประชาชนมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น ครับโดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตนะครับซึ่งเมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ย ประชาชนไม่สามารถชำระหนี้ได้ก็จะถูกฟ้องมีการยึดอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้นะฮะ กรมบังคับคดีเล็งเห็นถึงปัญหาตอนนี้นะครับ จึงได้เร่งให้ความช่วยเหลือลูกหนี้บัตรเครดิตนะโดยจัดกระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้ชั้นบังคับคดีขึ้นในทุกจังหวัด ไกล่เกลี่ยหนี้ชั้นบังคับคดีคือ ลูกค้าผมไปเจอนี่เลยแหละ หนี้ชั้นบังคับคดีคือหนี้ที่พิพากษาแล้ว หนี้ที่พิพากษาแล้ว ไม่ใช่หนี้เพิ่งก่อนโดนฟ้องนะ หนี้ที่พิพากษาแล้วคือบังคับคดีเตรียมยึดทรัพย์อะนะครับไอ้หนี้ชั้นเนี่ยผมบอกเลยก็อย่างที่ผมบอกเจ้าหนี้มันไม่ได้ไกล่เกลี่ยหรอก มันให้จ่ายเท่านั้นจ่ายเท่านี้ นะครับถ้าไกล่เกลี่ยจริงไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเนี่ย มันน่าจะดีกว่านะแต่ว่านั่นมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้ากรมบังคับคดีนะเพราะว่า กรมบังคับคดีเขาเป็นขั้นตอนสุดท้ายหลังพิพากษาเขาถึงมาดูแลลูกหนี้นะครับอันนี้ก็โทษเขาไม่ได้แต่เล่าให้ฟังเฉยๆนะว่ามันเป็นอย่างนั้น นะแต่เขาถือว่าเขามีเจตนาดีที่พยายามจะเปิดโครงการมานะฮะ ต้องขออภัยนะผมอัดคลิปที่เมื่อกี้เห็นภาพไปแล้วนะอยู่ที่โรงแรมนะเสียง outdoor นิดนึงนะ ก็ได้แหละเขาบอกว่าจะมีการจ่ายไกล่เกลี่ยนะชั้นบังคับคดีนะในทุกจังหวัดนะฮะร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เปิดโอกาสให้เจ้าหนี้ลูกหนี้ได้เจรจากันด้วยความสะดวกรวดเร็ว และไม่มีค่าใช้จ่ายนะโดยมีผู้ไกล่เกลี่ยเป็นของกรมบังคับคดีเป็นคนกลางในการทำหน้าที่ในการเจรจา นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รับการลดวงเงินที่ต้องชำระคืนแก่เจ้าหนี้ ตามสภาพของลูกหนี้อันนี้จริงได้รับการชำระ ลดลงเสนอเงื่อนไขที่หนี้ลดลงเจ้าหนี้เสนอเงื่อนไขหนี้ลดลง แต่ลูกหนี้มันไม่มีตังค์อยู่ดีอะ <laughs> นะเอาไม่เป็นไร เล่าให้ฟังทำให้ลูกหนี้มีโอกาสชำระหนี้ในวงเงินที่ลดลงได้ ซึ่งหากเจ้าหนี้ได้รับการชำระหนี้และลูกหนี้สามารถชำระหนี้ได้ ก็จะทำให้ลดปัญหาหนี้สินไม่ต้องถูกบังคับคดี ลดปัญหาเศรษฐกิจของประเทศและความเดือดร้อนของประชาชนได้นะครับ โดยในช่วงที่ผ่านมานะฮะกรมบังคับคดีได้มีการจัดโครงการไกล่เกลี่ยแล้วทั่วไทยเรียกว่าทั่วไกล่โครงการไกล่เกลี่ยทั่วไทยสุขใจปีใหม่อ่านะครับปีสองห้าหกสี่ ในระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาถึงสามสิบหก มกเอ้ยไม่ใช่สิยี่สิบเอ็ดธันวาสองห้าหกสามนะผมตื่นเช้ามาผมเบลอนะ ยี่สิบเอ็ดธันวาสองห้าหกสามถึงสิบห้ามกราคมสองห้าหกสี่ณศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกรมบังคับคดี คือวันนี้มันวันที่สิบหก <laughs> ข่าวนี้เพิ่งมาเมื่อเช้านี้ <laughs> เออมันจบไปแล้วนะ สำนักงานบังคับคดีนะกรุงเทพหนึ่งถึงสามแล้วก็แล้วก็ห้านะสำนักงานบังคับคดีจังหวัดทั่วประเทศนะ รวมสิบหก หนึ่งร้อยสิบหกแห่งนะ โดยมีผลจากการ นะโดยผลจากการจัดโครงการเมื่อวันที่สิบสาม นะมีเรื่องเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยทั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบสี่เรื่อง ทุนทรัพย์สามร้อย นะเก้าสิบแปดล้านนะสามารถไกล่เกลี่ยสำเร็จที่หกร้อยยี่สิบหกเรื่องนะ เรื่องทั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบสี่เรื่องไกล่เกลี่ยจบที่หกร้อยยี่สิบหกเรื่องนะทุนทรัพย์ประมาณสามร้อยหกล้าน นะครับ คิดเป็นร้อยละนะ เก้าสิบสี่จุดสี่สี่ นะฮะ และตลอดปีสองห้าหกสี่มีการเอ้ยสองห้าหกสามนะตลอดปีสองห้าหกสามเนี่ย มีการไกล่เกลี่ยสำเร็จนะครับ จำนวน สามหมื่นหกร้อยยี่สิบสาม เรื่องทุนทรัพย์นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ล้านบาทประมาณนี้ ในการนี้กรมบังคับคดีจึงขอเรียนเชิญ พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาหนี้สินจากบัตรเครดิตมาใช้บริการผ่านสำนักงานของกรมบังคับคดีทั่วประเทศ นะครับ เขาบอกว่านะฮะนอกจากนี้กรมบังคับคดีได้มีการยกระดับการให้บริการด้วยการนำนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอันนี้ผ่านไปแล้วกัน อ่ะเอางี้อันนี้สุดท้ายแล้วหัวข้อสำคัญ จะทำได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าที่ผมเอาข่าวมาเล่าให้ฟังนี่คือ ของปีที่แล้วจบไปแล้วนะแต่ว่าอันนี้ลองดูเขาบอกว่า ใครอยากไกล่เกลี่ยแล้วมีกรมบังคับคดีเป็นตัวกลางนะ นะยื่น คำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ทางเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีได้นะครับคือ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล อี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะ เพื่อเข้าขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้วยตนเองหรือขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทผ่านแอปพลิเคชันนะฮะ Session Call นะฮะ S E S S I O N นะฮะ S E S S I O N แล้วก็ Call นะ C A L L Call นะแอปพลิเคชันนี้นะ Session Call นะฮะ โหลดแอปได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะ นะเขาบอกว่าก็แอปพลิเคชันดังกล่าวก็โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับลองโหลดดูหรือเข้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล อี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือนะฮะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมบังคับคดี หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวผมขึ้นให้เลยนะครับ ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 นะ ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 หรือ สายด่วนกรมบังคับคดี หนึ่ง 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 กด เจ็ดเก้า นะครับ สายด่วนกรมบังคับคดี หนึ่ง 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 กด เจ็ดเก้า นี่เยอะนิดนึงนะนี่ช่องทางติดต่อเยอะนิดนึง หรือ ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะฮะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด แปด หนึ่ง สี่ แปด สี่ ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง แปด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง แปด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด สอง หรือสำนักงานบังคับคดีจังหวัดทั่วประเทศอ่า ลองดูแล้วกันนะเขาก็ออกตัวมาแล้วว่าเขาจะช่วยไกล่เกลี่ยแต่ว่าผมว่า <laughs> โทรไปมีคนรับสายเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะโทรจะมีคนรับสายหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมอัดคลิปอยู่ที่ เป็นบรรยากาศโรงแรมที่กาฬสินธุ์นะก่อนออกเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมเช้านี้สำหรับผมนะฮะก็วันนี้ผมไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ